อ่ะนะครับก็อันนี้นะครับจะเป็นตัวแบบฝึกหัดนะครับ JavaScript นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับเขียนเว็บเพจนะครับในการออกแบบลอตเตอรี่นะครับที่มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ ให้สร้างฟังก์ชันนะครับที่มีการ random นะครับ โดยที่นะครับ random number เนี่ยนะครับเป็นเลข หก หลักนะครับ โดยสุ่มตั้งแต่ ศูนย์ นะครับถึง เก้า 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 นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับ มีศูนย์นะครับศูนย์นำหน้า หก ตัวแล้วก็สองนะครับหรือว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ โดยนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ มี หนึ่ง รางวัลนะครับ ต้องมี ปุ่ม กดนะครับสุ่มตัวเลข หก หลักนะครับ รางวัลที่ สอง เหมือนกันนะครับ มี สาม รางวัลนะครับ ต้องมีปุ่ม สุ่มนะครับออกมานะครับสุ่มออกมาจะได้มี สาม รางวัลนะครับ รางวัลที่สามนะครับมี ห้า รางวัล สี่ มี แปด รางวัลนะครับ แล้วก็ ห้า มี ห้า รางวัลนะครับ อ่ะหากมีการสุ่ม นะครับ ตัวเลขในรางวัลนั้นๆไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถกดสุ่มได้อีกนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนะครับสร้างการตรวจสอบนะครับว่าหมายเลข รางวัลนั้นๆนะครับ ถูกหรือเปล่านะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดในนี้เนาะนะครับ ก็เราไปเขียนโค้ดมานะครับ ให้นะครับผลการรันนะครับ ออกมาในรูปแบบนี้นะครับ อันนี้คือสามารถไปตกแต่งให้สวยงามได้นะครับอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เอ็น เค Rafa Lottery นะครับ อย่างเช่นนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ผมกด generate นะครับ generate ขึ้นมานะครับ จะเป็นตัวเลขนะหกหลักขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราไปกดซ้ำ อีกทีหนึ่งนะครับ เขาจะแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนมานะครับ รางวัลที่สองนะครับ เราก็กดไป ปุ๊บนะครับ จะมีสามรางวัลนะครับ เนาะกดซ้ำไม่ได้นะนะครับ รางวัลที่สามครับ กดไปนะครับ รางวัลที่สี่นะครับ รางวัลสุดท้ายนะยี่สิบรางวัลนะครับ กดไปก็จะมี ยี่สิบ รางวัลนะครับ generate ซ้ำไม่ได้นะครับอ่ะ เสร็จนะครับอ่ะให้มีการตรวจสอบนะครับ สมมุติว่ารางวัลนี้นะครับ มีเป็นลอตเตอรี่มานะครับ คนซื้อนะครับทำการตรวจสอบเนาะผมก็เอานี้ไปตรวจสอบนะ นะครับ แล้วนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วนะครับ มันมีตรงกับเลขข้างในนะครับ ก็ให้ขึ้นนะครับ ท่านถูกรางวัลนะครับที่สามเนาะ ห้าสามหนึ่งนะครับหนึ่งหกสองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ากรอกผิดนะครับ ปุ๊บนะครับ ท่านไม่ถูกรางวัลนะครับ นะครับ ตัวเนื้องานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ให้คุณฝึกนะครับ การใช้ JavaScript แล้วกัน นะครับ ส่วนจะเขียนลักษณะใดนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วกันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้